ตัดต้นไม้ต่อเลยแถวนี้โอ้โหต้องถางป่าหน่อยหญ้าเยอะเกินไปว่ะ หญ้าเยอะจัดเดี๋ยว คราฟโต๊ะคราฟก่อนจะได้คราฟขวานไม้เราก็พอมี โต๊ะคราฟมาแล้วเรียบร้อยวาง โอ้ โต๊ะคราฟ แล้วก็คราฟไม้ stick โอ้ขี้เกียจคราฟกดคลิกตรงนี้แม่งเลย โอ้สบาย ตัดต้นไม้เลย เดี๋ยวผมว่า part หน้าผมลงเออที่จะเป็นตัดต้นไม้ทีเดียวมาดีกว่า
ตัดต้นไม้ต่อเลย
เออจะได้สบายแถวนี้โอ้โหต้องถางป่าหน่อยหญ้าเยอะเกินไปว่ะ หญ้าเยอะจัดเดี๋ยว คราฟโต๊ะคราฟก่อนจะได้คราฟขวานไม้เราก็พอมี โต๊ะคราฟมาแล้วเรียบร้อยวาง โอ้ โต๊ะคราฟ แล้วก็คราฟไม้ stick โอ้ขี้เกียจคราฟกดคลิกตรงนี้แม่งเลยโอ้สบาย ตัดต้นไม้เลย เดี๋ยวผมว่า part หน้าผมลงเออที่จะเป็นตัดต้นไม้ทีเดียวมาดีกว่าเออจะได้สบายจะได้ถางป่าได้ง่าย อันเนี้ยก่อนจะถางเสร็จปีหน้านู่นตัดยากตัดช้าเออ ผมไม่ค่อยชอบ biome นี้เท่าไหร่เลยแต่ว่า มันได้ biome นี้มาก็ก็ต้องเล่นอ่ะเออ แล้วก็ ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าจะหาหมู่บ้านเดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมตัว ออกหาหมู่บ้านไอ้วัวนี่ เนื้อ เอ ไฟ อีกแล้ว เรียบร้อยวัวเรียบร้อยแถวเนี้ยเสร็จผมหมด เดี๋ยวตัดต้นไม้ต่อก่อนต้นนี้มันสูงซะด้วยไง โอ้ยแหลกจัด โอ้โห นี่ เดี๋ยวตัดไปหมด ตอนผม ตอนผมฆ่าวัวเมื่อกี้ผมคิดอะไรดีออกละ ผมจะทำฟาร์มเนื้อวัว เอ ไฟ ไว้ เลย ฟาร์มเนื้อวัว เอ ไฟ บอกเลยสบายได้กินเนื้อ เอ ไฟ ทั้งปีทั้งชาติแน่นอน โอ้ยมีไม้โอ๊กด้วยว่ะแถวนี้ มีไม้โอ๊กก็ตัดไปก่อนเลยไม้โอ๊ก แถวนี้มันมีแต่ไม้สีส้มๆอ่ะผมว่าการไม้โอ๊กอย่างเงี้ยเออไม้อย่างเงี้ยดี มีแต่ไม้สีส้มๆอะไรก็ไม่รู้ ตัดไปให้สุดโอ้โหแสบตาจัง shader สวยๆ โอ้ยมีวัวอีกอะ โอ้โหมันเป็นเนื้อไฟให้กูเดี๋ยวนี้ นั่นไง biome ที่ตามหา ที่ biome ที่ตามหาบอกเลย แต่ผมว่ายน้ำไปฝั่งนู้นเลยดีกว่า ผมบอกไว้ก่อนนะคลิปมันไม่ได้อัดไม่ได้จะแหลกอย่างนี้ทั้งคลิปนะแต่ว่ามันเป็นแค่บางช่วงที่มันเครื่องมันร้อน เดี๋ยวผม run speed ไปเลย ก็ ขอตัดให้เป็นตรงนี้นะ เพราะว่าผมขอเล่าต่อจากเมื่อกี้ เพราะเมื่อกี้มันแหลกเกินที่จะดูนะครับ ผมก็จะเล่าคร่าวๆนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปไบโอมที่มันมีไม้โอ๊กนะครับ ผมเดินเข้าไปในไบโอมนั้นปุ๊บ ผมเห็นไบโอม jungle ผมก็เลยเดินกลับออกมา แล้วก็เจอหมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นที่เมื่อกี้ที่ผมเจอนะ ผมเลยผมตัดมาให้ดูว่ามัน มันค้างมากภาพอะโอเค เดี๋ยวเราไปณปัจจุบันกันเลยดีกว่า โอ้โห ถึงบ้านแล้ว อันนี้ตัดภาพมาแล้วนะ ถึงหมู่บ้านแล้ว มีของให้ขโมยไหมครับ มีของให้ขโมยไหมครับ โอ้โห หมู่บ้านนี้คนน้อยจัง ผมว่าน่าจะตั้งบ้านแถวนี้แหละ ถ้ามันไม่มีอะไร โอ้โห หมู่บ้านนี้ของน้อยมากเลย ไม่ชอบเลยหมู่บ้านไม่น้อยๆอย่างเงี้ยไม่ชอบ ไม่ชอบ เดินไป เดินไปต่อดีกว่า ไม่ชอบเลยหมู่บ้านของน้อยอ่ะ โอ้เจ็บ โอ้โห หมู่บ้านอย่างเงี้ย เรายังไม่ โอ้โห ยังพอมีคนอยู่ บ้านนี้พอมีคนอยู่ ผมว่า ผมควรไป ตั้งหลักตรงฝั่งนู้น เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ไม่ ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านจนเกินไป เออ ไม่ห่างจากหมู่บ้านจนเกินไป โอ้โห สวัสดีน้องหมู โอเค ตรงนี้เหรอ ผมว่าน่าจะตั้งที่อยู่แถวนี้ไปก่อน สักพักหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อน ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง เคลียร์พื้นที่ไปเลย เคลียร์พื้นที่ ผมเอาเตียงมาตั้งก่อนดีกว่า เอาเตียงมาตั้ง โชะ แล้วก็เซฟ เรียบร้อย เคลียร์พื้นที่ต่อแป๊บนึง ได้ต้นหญ้ามาเต็มเลยที่เอาไว้ปลูกอ่ะ เออ เรียบร้อย ตรงนี้ทำเลก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่า ก็พออยู่ได้ พออยู่ได้อยู่ ผมนอนก่อนดีกว่า โอ้โห เช้าอันสดใส เช้าอันสดใส ผมว่าผมตั้งโต๊ะ craft ก่อนดีกว่า เออ แล้วก็ craft pickaxe ผมว่าผมจะไปขุดหินดีกว่า เออ ขุด จะไปขุดหินนะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยากเข้ายุคหินละ แต่เรายังอยู่ยุคไม้อยู่ไง เราจะเข้ายุคหินกัน เออ โอ้โห ครับขวานมาแล้ว ครับไม้มาก่อน เรียบร้อย ครับกล่องกันดีกว่า กล่องอะ แล้วก็ชึบ กล่องย้ายมาบล็อกนี้ แล้วก็วางกล่องอะโชะโอ้โห เรียบร้อย ขึ้นไปขุดหินตรงนั้นดีกว่า น่าจะมีของเยอะ โอ๊ย แหลกจัง เฮ้ย ชม ผมเห็นหมู่บ้านอีกฝั่งนึงว่ะ หมู่บ้านตรงนู้น ผมว่าผมไปตั้งอยู่ตรงหมู่บ้านนู้นดีกว่า น่าจะมีของเยอะกว่า โอ้โห ให้ไวเลย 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 บอกเลยเรียบร้อย หมู่บ้านนั้น มีสองหมู่บ้านติดกัน ให้ไวเลย ผมว่าผมไปอยู่ตรงหมู่บ้านนั้นดีกว่า มันดูยิ่ง โอ้โห มันดูอุดมสมบูรณ์กว่าว่ะ หมู่บ้านตรงนั้นอุดมสมบูรณ์กว่าเยอะเลย โอ้โห หมู่บ้านนี้มัน โอ้โห อุดมสมบูรณ์จัด ไม่เหมือนหมู่บ้านเมื่อกี้ กากจัด โอ้โห หมู่บ้านนี้ กดเลยมองหน้ากูอีก โอ้โห หมู่บ้านนี้อุดมสมบูรณ์จัดเลย ฮ่า โอ้โห เอ บี ซี นี่ โอ้โห พื้นที่ตรงเนี้ย ที่เหมาะกับการตั้งบ้าน ไปอยู่ตรงไหนดีวะ พื้นที่แบบโคตรดีอ่ะ เออ โอ้โห บ่อน้ำ พื้นที่ใช้ได้นะเนี่ย พื้นที่โคตรดี พื้นที่อย่างดีอ่ะ แต่ว่าต้นหญ้าเยอะจังวะ ต้นหญ้าเยอะจัดเลย ผมว่าตรงเนี้ยก็ ก็เหมาะดีนะ ตรงเนี้ย อืม ตรงนี้เหมาะดี ตรงนี้ก็เหมาะอ่ะ เดี๋ยวลอง ลองดูตรง ตรงนู้นก่อนดีกว่า อุ้ย ฝั่งนู้นมีเกาะด้วยว่ะ หรือเราจะไปอยู่ตรงเกาะดีวะ ไม่ได้ เราอยู่ตรงเกาะไม่ได้ดิ เพราะว่า เอ็น พี ซี เราต้องย้าย เอ็น พี ซี มาอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นตรงเกาะไม่ work ตรงนี้ก็น่าจะดีนะ แค่ตรงนี้แหละ ก็ ก็พอละ ตรงนี้แหละ ตัดต้นไม้ เคลียร์ต้นไม้ก่อน ตัดไปเลย
จะกินอะไร
หมดเรียบร้อย ว้าว พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะมีหญ้าเยอะนะ
ฮะ กางเกงใน
ว่าผมขอ ว่าผมจะเคลียร์หญ้าตรงนี้ว่ะ เออ หญ้าตรงนี้มีอย่างเยอะเลย เนี่ย ผมตั้งเตียงเรียบร้อยแล้ว ตั้งเตียงเรียบร้อย อืม ตั้งเตียง แล้วก็ ขุดไปเลย ขุดไปเลย แล้วก็ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้หน่อยดีกว่า เราต้องใช้อยู่แล้วตรงเนี้ย ต้องใช้พื้นที่ตรงนี้อยู่แล้ว เออ ต้องใช้อยู่แล้ว ขุดไป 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 ทุบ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  ขุดไปเลย ขุดไป ขุดไปเลย ตั้งโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ ชด เก็บของไว้ในกล่องก่อน เก็บแบบเละๆเทะๆไว้ก่อน ค่อยไปจัดทีหลัง โอเค ไปขุดหินดีกว่าไหม เออ เราไปขุดหินน่าจะดี ขุดหินก่อนดีฟ่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผมจะไต่ลงไปเรื่อยๆเลยดีกว่า ขี้เกียจไปหาเหมือง เดี๋ยวตายฟรีอีก ขุดลงไปเลย โอ๊ย เจอหินแล้ว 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 โอ้โห หิน เอาจัดเลยวะ เชี่ย หินตั้งเยอะ เดี๋ยวเรา ผมขออนุญาตไปขุดหินให้เสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมา โอเค ตอนนี้ผมก็ ลงเหมืองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้หินมา ก็ พอประมาณนิดหน่อย นิดหน่อย อ้าว บ้านกูอยู่ไหนละ อ๋อ โอ้ย หน้าผา เกือบตก โห เรา เดี๋ยววันนี้เริ่มสร้างบ้านดีกว่า บ้าน เดี๋ยวครับ เตาเผาก่อนดีกว่า เตาเผา เออ เอา ได้เตาเผาเรียบร้อยแล้ว วางตรงนี้เลยดีกว่าเตาเผา เรียบร้อย เอาไม้ในกล่องก่อนดีไหมเอาดินไปเก็บก่อนดิ ก็ เอาไม้มา ครับไม้ดีกว่า โอ้แล้วเข้าสู่ยุคหินนิดหน่อย ได้ไม้มาห้าห้าหกอัน ห้าสิบหกอัน เอาครับประตูก่อนเลยอย่างแรกประตูสำคัญ แล้วก็เริ่มสร้างเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามตอนสร้างบ้านเสร็จเลยนะ ตอนนี้บ้านมันก็ยังไม่เสร็จหรอกนะแต่ผมติดท็อตไว้ก่อน โอเค ผมติดท็อตไว้รอบๆบ้านก่อนดีกว่า นี่ เฮ้ยไปตัดต้นไม้ก่อนตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้เรียบร้อย ตัดเลย ตัดให้หมดตัดให้หมด ตัดไปเลย ตัดต้นไม้เสร็จ เสร็จแล้วผมติดท็อตไว้หน่อยดีกว่าเรียบร้อยแล้ว นอนเลย แต่บ้านยังไม่เสร็จหรอกอืม บ้านก็ชิวๆค่อยสร้างต่อตอนนี้ไม้ก็พอมีอยู่ โอ้โห บรรยากาศเช้าวันอบอุ่นเก็บต้นไม้ก่อน ต้นไม้ดรอปเต็มเลย โอ้โหเจอกระดูกเจอไอ้กระดูก เจอไอ้กระดูกทำไงดีวะ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้โหเอาสิเอาสิ ได้กระดูกมาด้วยวะโอ้โหธนูปะขา โอเคธนูปักขาดึงออกไม่ได้ด้วย โอเค ผมว่า เก็บของตัดต้นไม้ต่อดีกว่า ตัดต้นไม้เลย ตัดให้เรียบร้อย ตัดเลย ตัดไปเลย ขุดถ่านก่อนดีกว่าขุดถ่านขุดถ่าน โอเคนะครับ ผมว่า part นี้ก็มีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตาม part หน้ากันด้วยนะครับ บ๊ายบาย